วันนี้ไอ้ตัวเล็กทำงานแล้วครับเนาะ แต่ก็ไกลเนาะไกลไกลมากไกลไกลมาก มาฝั่งนี้ก็ จะเป็นรถไถกำลังปรับเพื่อให้เข้าง่ายก่อน ดินทรายเนาะ ฝนไม่มาสักทีพี่น้องเอ้ย ฝนไม่มาฝนไม่มา นาก็ไม่ได้ทำ เนาะ ก็อยู่ฝั่งโน้นก็จะไกลหน่อย ฝั่งโน้นมา จะมาเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้กำลังดันนะ ดันเพื่อจะให้เข้าง่ายขึ้น เอาละพ่อก่อนพ่อก่อน เฮ้ย คุณแม่แรงเดินดันออกไปทางพูนเพื่อ ทางเออทางเลี้ยวเออทางเลี้ยวมันได้เลี้ยวมาถอยก้นเข้ามานะ นะก็จะได้ถอยก้นเข้ามาจะได้ง่ายๆขึ้นจังหน่อย นะมุมนั่นของเจ้านะมุมนั่นนะ